สวัสดีครับ <laughs> ขึ้นคลิปมาก็หัวเราะก่อน <laughs> เดี๋ยวเผื่อมุกไม่ขำ ช่วงมุกไม่ฮาพาเพื่อนเครียด เปิดแล้วเปิดแล้ว สถาบันกระท่อมทำใจคอลเลจ มีช่องเป็นของตัวเองด้วยใน YouTube อย่าลืมไปกดติดตาม สูตรแรก สูตรแรก บ๊วย บ๊วย บ๊วยนะ บ๊วยใส่ลงไป มีอยู่โฟร์ ใส่ไปทรู พอได้ พอได้ภาษาอังกฤษอะ สแน็ค สแน็ค ฟิต <laughs> แล้วก็ น้ำสมุนไพรที่เราเตรียมไว้ โอ้ย หกหก นี่นะ อย่าเพิ่งดราม่านะ นี่มันเป็นน้ำสมุนไพร เรากินน้อยมันก็เป็นประโยชน์ เยอรมันเขาวิจัยออกมาแล้วว่า ใบกระท่อมเนี่ยมันมีสารอนุมูลอิสระต่อต้านการเป็นมะเร็งได้ แต่ต่อต้านการเป็นมายิงไม่ได้ ถ้ายิงก็คือดับ หยอกหยอก ไม่ได้หรอก ห้วยทรายขาวนี้เต็มไปด้วยเสียงปืนและควันไฟ <laughs> อันตราย อันตราย เห็นไหม ยังไม่ได้เปิดนะเนี่ย เดี๋ยวจะหาว่าดราม่าอีก ปี้แซบ เป๊ปซี่ ประมาณนี้ เอานะ สูตรนี้ไม่ใช่ 4 คูณ 100 นะ สูตรนี้มันเป็นสูตร 3 คูณ 7 เพราะว่าเป๊ปซี่ 27 น้ำแข็ง 10 บาท บ๊วย 5 บาท เออ บวกเข้าไปด้วย ลืม สถาบันกระท่อมทำใจ โห โค้ก 30 เป๊ปซี่ 27 เป็นคุณ คุณจะซื้อเป๊ปซี่ไหมล่ะ โธ่ แล้งแบบนี้ตังค์ยิ่งหายาก น่าจะโอเคแล้วแหละ พอใส่แล้วพอฟองขึ้นก็โอเค กินได้ นี่แหละ หลักสูตรสถาบันกระท่อมทำใจ 101 37 บวก 5 ก็ 42 4 คูณ 2 ไม่ใช่ 4 คูณ 100 ไม่ไหวอะ <laughs> ตังค์หายากมาก 4 คูณ 100 ไม่ไหว ต้อง 4 คูณ 2 สดชื่นเหมือนกัน <laughs> สวัสดีครับ ดูแลตัวเอง ดูแลสุขภาพด้วย อย่าดื่มเยอะ มันไม่ดี